เบื่อแล้วกับอาการปวดหัวบ้านหมุนแขนขาอ่อนแรงมือเท้าชา อยากหายแล้วทำยังไงดี วันนี้ผมมีคำตอบแบบเร่งด่วนมาให้ครับ คนที่มีไขมันในเลือดสูง เสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรงมากมาย เช่นโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาต จะเกิดตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ หากปล่อยไว้อันตรายถึงชีวิต ทั้งส่งผลให้อ่อนเพลีย ง่วงซึม เดินแล้วปวดน่อง กินนานๆ นอกจากจะไม่หายขาดแล้ว แถมยังทำให้ตับและไตพัง บางคนอาจจะพึ่งพาทางอื่น เช่น ลดการกินอาหารที่มีไขมันสูง อย่างแกงกะทิ พิซซ่า ไก่ทอด แต่ลดเท่าไหร่ไขมันเลวก็ไม่ลดลงสักที แล้วจะทำยังไงดี ผมขอเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุนั่นก็คือเบต้าออยล์กล่องนี้ครับ เบต้าออยล์เป็นนวัตกรรมใหม่ที่วิจัยมาแล้วว่าสามารถลดระดับไขมันเลวในเลือดได้จริง ถูกส่งไปแข่งขันในงานนวัตกรรมระดับโลกที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมมาถึง 2 รางวัล เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก และมีสถาบันวิจัยชั้นนำของไทยรองรับ ก็พอจะมั่นใจได้แล้วนะครับว่าสามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดดีขึ้นได้จริง คุณอาจจะสงสัยนะครับว่าต้องกินนานเท่าไหร่แล้วถึงจะหายคำตอบก็แน่นอนนะครับว่าแล้วแต่คน ส่วนมากก็ดีขึ้นใน 1-2 สัปดาห์ และหลังจากกินครบ 1 เดือน บางคนกลับไปตรวจเลือด ค่าไขมันในเลือดก็ลดลงปกติ
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่บังออนดาราดาษถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันอายุ51ปีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ทราบว่าอยู่จังหวัดอะไรครับคุณพี่
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพนะครับแล้วเห็นได้รับข้อมูลการตรวจสุขภาพมาด้วยมีความดันโลหิตสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
มีความดันสูงแล้วก็มีค่าเบาหวานเกินมานิดนึงแล้วก็มีคอเลสเตอรอลที่ปริ่มๆละไตรกลีเซอไรด์ที่เกินมามีอะไรอีกไหมครับที่ในส่วนของที่เป็นปัญหาของร่างกาย
คือไขมันก็จะมีนิดหน่อยอะค่ะหมอให้ควบคุมอาหารอยู่อะค่ะ
อ๋อแล้วคุณพี่เคยควบคุมอาหารไหมครับ
คือไม่อะค่ะก็คือทานแบบปกติเลย
กินปกติเลย
อยากกินอะไรก็กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลยก่อนหน้านี้คุณพี่เคยกินยาคุณหมอไหมครับ
อยากไป คือเมื่อก่อนนะคะไม่ได้กินนะคะแล้วก็มาช่วงหลังคือเหมือนกับเริ่มรู้ตัวเองว่าใจสั่นมันเหมือนมันเหนื่อยอะค่ะไปหาหมอก็หมอไปตรวจพบก็คือเป็นความดันก็ได้ทานยาของหมออยู่อะค่ะ
อ๋อคือมีกินยาคุณหมออยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
คุณพี่เริ่มต้นมาทานเบต้าออยล์ได้ยังไงอะครับ
พอดีเห็นในเฟซบุ๊กอะค่ะเขาบอกตัวนี้มันลดความดันได้
ครับ
ช่วยให้คือหลับสบายอะไรแบบนี้อ่ะคืออยากทดลอง
อืมแล้วหลังจากที่ทานเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากที่ทานแล้วก็คือรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยอะค่ะ
อืมมันไม่ค่อยเหนื่อย
เพราะปกติแล้วเราจะใจสั่นเวลาเราทำงานปุ๊บมันก็จะเหนื่อยง่าย
ครับ
ใจสั่นไออาการที่เราเหนื่อยเนี่ยหายไป
อืม
มันก็จะลดน้อยลงหายเลยแบบไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะเวลาขึ้นลิฟต์หรือว่าเดินไปไหนอะไรเงี้ยมันก็จะเบาลงไม่เหนื่อย
อืม ครับ
และจากการที่เราที่แบบหลับตื่นตื่น วันหนึ่ง2-3 ครั้งอะค่ะคืนหนึ่งแต่ตอนเนี้ยคือหลับยาวเลย
อื
ได้ทานแล้วก็คือหลับยาวเลยตอนนี้คือจะตื่นทีเดียวเลยเช้าสว่างไปเลยอะค่ะ
ม แสดงว่าปัญหาที่คุณพี่เป็นการนอนไม่หลับแล้วก็อาการเหนื่อยถูกแก้ไขทั้งสองปัญหาเลยโทษนะครับกินเบต้าออยล์มาแล้วกี่วันครับคุณพี่
ใช่ค่ะ ประมาณ15 วันอะค่ะ
ประมาณ15วันก็คือสัก2กล่องที่2
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือมันดีขึ้นอะคือหลังจากที่ได้ทานแล้วเห็นผลก็คือดีขึ้น
ครับ
จากที่เราเหนื่อยมากเลยตอนนั้นน่ะเรานิดหน่อยเราก็จะเหนื่อยแล้วแต่ตอนเนี้ยประมาณไม่เหนื่อยแล้วอ่ะก็คือเราไปไหนก็สบายชิลๆเลย
อืม อืม
แล้วก็คือเหมือนกับอาหารเราก็ทานได้ปกติอะค่ะ
อืมก็คือยังคงกินอาหารปกติอยู่แต่ไม่เหนื่อยละเมื่อก่อนเหนื่อย
เหนื่อยค่ะเมื่อก่อนเหนื่อย
ถามนิดนึงวันแรกที่คุณพี่สอบถามเข้ามาแล้วรู้ราคาคุณพี่รู้สึกยังไง
ก็ตกใจนิดๆเสียตามไปอ่ะแต่ได้ผลประโยชน์กลับมาที่ตัวเรามันก็ดีขึ้น
<laughs> อืม แล้วตอนนี้
คือไม่ต้อง
ตอนแรกคือรู้สึกว่าแพงว่างั้นเถอะ
ใช่
ตอนนี้รู้สึกยังเป็นยังไงบ้างเอาแบบตรงๆเลยไม่มีการโกหกละเอาตรงๆเลยตอนนี้คุ้มไหมกับเงินที่จ่ายไป
มันก็คุ้มกับตัวเราด้วยค่ะคือไม่ต้องไปหาหมอบ่อยแล้วก็การที่เราที่ไม่เหนื่อยที่เราทำงานได้ตลอดอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็มันดีขึ้นนะคะ
อืม
ที่เสียไป กับค่าใช้จ่ายที่เสียไปแล้วมันดีขึ้นผลตอบรับออกมาดีเลย
อืมดีใจจังเลยครับ ถ้าสมมติอยากจะให้คุณพี่ฝากสักคำหนึ่งสำหรับบางคนที่เป็นลูกยังอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของไขมันนอนไม่หลับเหมือนคุณพี่ด้วยหรือมีอาการเหนื่อยง่ายคุณพี่อยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
สำหรับเบต้าออยล์นะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครมีอาการที่เหนื่อยง่ายทำงานหนักหรือว่าเมื่อยล้านอนไม่ค่อยหลับเนี้ยใช้เบต้าออยล์ตัวนี้มันจะช่วยได้และได้ผลดีจริงๆค่ะ
อืม โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณพี่ที่สละเวลามาให้ข้อมูลเนาะก็ขอให้คุณพี่สุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไปชีวิตยืนยาวนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับอาจจะเป็นประโยชน์ที่บางคนอาจจะมีปัญหาเหมือนคุณพี่แล้วเขาก็ได้ผลประโยชน์แบบคุณพี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่สละเวลาสวัสดีครับพี่ศิระสวนสระแก้วนะครับตอนนี้อายุ47ปี
ใช่ใช่ใช่
อยู่แถวบางแคเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเห็นว่ามีผลตรวจมาด้วย อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังเนาะพี่ศิระเนี่ยจะมีค่าที่เกินก็คือจะเป็นไตรกลีเซอไรด์อยู่289เกือบเกือบ300เลยนะครับ แล้วโดยปกติพี่ศิระเนี่ยกินอาหารครบ3มื้อไหมครับ
ครบสามมื้อครับ
ครบ3มื้อและอาหารที่กินส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไหนครับ
ผัดเต้าหู้อะไรประมาณนี้ของน้าพะโล้แกงพะโล้อะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วปกติดื่มไหมครับ
ไม่ดื่มครับไม่ดื่มไม่สูบครับ
ออกกำลังกายบ้างไหมครับพี่
มันไม่มีเวลาเลยครับทำงาน
เห็นว่ายาที่พี่ศิระกินเนี่ยโอ้โห จะค่อนข้างเยอะมากๆเลยที่ส่งให้นะครับมียาอะไรบ้างครับ
มียาความดันเบาหวานครับ
อ๋อมียาความดันเบาหวานต้องแจ้งนิดนึงก่อนนะครับสาเหตุที่ความดันสูงเนี่ยก็จะเกิดจากไตรกลีเซอไรด์ที่มีมากขึ้นนั่นเองนะครับเวลาที่หัวใจมันสูบฉีดเลือดเนี่ยมันติดในส่วนของไขมันในเส้นเลือดนะครับจนทำให้ความดันสูงนะครับแล้วคุณหมอสั่งจ่ายยาความดันสูงเนี่ยคุณพี่ศิระกินนานหรือยังครับ
ผมกินมา20 กว่าปีแล้วครับ
ฮะ20 กว่าปีเลยเหรอครับ
เป็นจนเส้นเลือดสมองแตกมา3 รอบอ่ะเดี๋ยวตั้งแต่อายุ25เส้นเลือดสมองแตก
โอ้โห
สมัยก่อนพี่ดูดละไอ้กินเหล้าดูดบุหรี่จัดบุหรี่วันละสองซองกินเหล้าถึงตี
อืม
3แล้วค่อยนอน6 โมงเช้าทำงานต่อไปอย่างเงี้ย
โอ้ เป็นตั้งแต่อายุ25
ใช่
โอ้โห3 รอบด้วยแต่ผมถามนิดนึงครับครั้งแรกแตกตอนอายุ25เส้นเลือดในสมองแตกครั้งที่2แตกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็ปีละครั้งนะครับ
โอ้โห
แต่จนใน28ผมเลยต้องเลิกต้องหยุดทุกอย่าง
กินยามา20 กว่าปีแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ยาส่วนใหญ่ที่กินก็คือจะมีความดันมีเบาหวานถูกไหม
ครับ คุณดันเบาหวานนี่เพิ่งเป็นทีหลังครับ
อืม
เป็นความดันมาก่อน
เป็นความดันมาก่อนโอเคอันนี้เวลาที่เรากินเนี่ยยากลุ่มลดไขมันหรือลดความดันพวกนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำให้มันไปทำลายเซลล์ด้วยทำลายทั้งไขมันดีแล้วก็ไม่ดีเลยจริงๆไขมันมันไม่ได้เป็นตัวร้ายขนาดนั้นนะครับมันจะมี2อันคือไขมันดีและไม่ดีแต่ยากลุ่มนี้เวลาที่มันไปทำลายเนี่ยทำให้ผนังเซลล์เนี่ยมันอักเสบปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คุณพี่กินยาเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยคุณพี่เสียค่ายาเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋ออันนี้ใช้ประกันสังคมครับสมัยก่อน
ก็อาจจะไม่ได้เสียอะไรเยอะแยะ
ใช่ ใช่ครับไม่ได้เสียอะไรเลยประกันสังคมจ่าย
แต่อาจจะต้องกินไปตลอดชีวิตอะเนาะพี่ศิระครับแชร์นิดนึงตอนนี้คือหลังจากที่พี่ศิระได้เจอเบต้าออยล์ตอนนี้ทานไปกี่แผงแล้วครับ
สองแผงได้แล้วครับแต่จะเข้าแผงที่สามแล้วครับ
ประมาณเข้าแผงที่3แล้วเนาะหลังจากที่เริ่มทานเนี่ยพอจะเล่าแบบละเอียดนิดนึงได้ไหมครับตั้งแต่วันแรกเลย
ก็ดีนะท้องมันก็ไม่ค่อยบวมแล้วมันหายใจได้คล่องคอขึ้นตื่นมาแล้วมันไม่มึนหัวเวียนหัว มันตื่นตัวได้ดีกว่าเก่าเยอะมีแรงกระฉับกระเฉงขึ้นไม่ค่อยง่วง
อืม ไม่ค่อยง่วงด้วยอืม
ใช่
โอเค แล้วคือตรงนี้อันนี้พี่ทราบไหมว่ามันเกิดจากอะไร
ก็จะน่าจะมาจากไขมันในเลือดนะครับ
อ่าโอเค
ไขมันในเส้นเลือดนะ
โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำตัวเบต้าออยล์การทำงานของมันนิดนึงนะครับ
ใช่
ตัวเบต้าออยล์เนี่ยสกัดจากไขมันดีนะครับ ตัวเปปไทด์จากข้าวนะครับ น้ำมันกราโนล่า น้ำมันมะกอกนะครับ เวลาที่คุณพี่ทานเข้าไปเนี่ยเม็ดตั้งแต่เม็ดแรกเลยคนที่มีไขมันสูงมาเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกหน้าไม่ค่อยมืดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปสลายไขมันเลว เอาไขมันเลวออกมานะครับทำให้ร่างกายรู้สึกว่าเรา fresh ขึ้น มีแรงขึ้นนะครับ และสาเหตุที่มันเกิดจากอาการหายใจไม่ออกหรือว่าแน่นหน้าอกเนี่ย ส่วนหนึ่งคือพอเวลาไขมันเราในตัวเยอะๆเหมือนเรากินข้าวเยอะๆนะฮะพอไขมันเยอะๆเนี่ยมันเหมือนแบบมันแน่นไงแต่เวลาที่ร่างกายเอาไขมันเลวออกไปแล้วเนี่ยคุณพี่ศิระเนี่ยจึงสามารถหายใจได้คล่องขึ้นนั่นเอง หลังจากที่ทานไปแล้วเนี่ย1แผง2แผง3แผงแล้วเนี่ยแล้วคิดว่ายังไงต่อครับตรงนี้
แต่นี้ก็คิดว่าจะหา ผลิตภัณฑ์ที่ลดไตรกลีเซอไรด์ครับไตรกลีเซอไรด์พี่สูงเกินสูงมา จะเป็นปีแล้วอ่ะ
เป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ค่าก็คือ200เนี่ยจาก300เนี่ยตลอดเลยใช่ไหมเกือบ300ตลอดเลย
ใช่ประมาณค่านี้เลยจากเรื่องที่ไรก็อยู่ประมาณนี้ครับ
คุณพี่ศิระไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมที่ไหนแล้วตัวเบต้าออยล์ตัวนี้นะครับจะช่วยลดไขมันในเลือดไตรกลีเซอไรด์นะครับแล้วก็ช่วยลดระดับความดันสูงนั่นเองนะครับซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะครับที่จะเป็น stroke หรือหัวใจวายเฉียบพลันค่าพี่ศิระไม่ได้เยอะเท่าไหร่ตอนนี้พี่ศิระทานวันละกี่เม็ดครับ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดครับ
ถ้าสมมุติว่าเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดเนี่ยนะครับพี่ศิระก็ทานประมาณ2เดือนแล้วก็พี่ศิระไปตรวจอีกครั้งหนึ่งผมว่าค่า200กว่าๆเนี่ยก็จะลงกลับเป็นปกติได้แล้วไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่แล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้เลยทีนี้สุดท้ายนะครับอยากให้พี่ศิระแชร์นิดนึงบอกเล่าประสบการณ์จริงคุณลูกค้าที่อาจจะมีอาการแบบพี่ศิระนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดในสมองแตกหรือแม้กระทั่งไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยว่าอยากจะบอกอะไรกับลูกค้ากลุ่มนั้นบ้างที่ยังไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อก็อยากให้มาลองดูผลิตภัณฑ์นะครับลองดู ผมเป็นไขมันในเลือดสูงมานานครับ ความดันนี่ผมสมัยก่อนเนี่ยผมนี่ระดับเกือบเหยียบ300เลยนะตอนแตกนะ
โอ้
กินยาระบายผมกิน20
อืม
ปีก็ยังไม่หายมันเหมือนแค่เป็นแค่บรรเทาอาการแหละครับแต่มันไม่ได้หายขาด
อืม ครับ อืม
มันไม่ได้ลดอะไรเลยได้เบต้าออยล์นี้เข้าไปแล้วก็ช่วยได้เยอะเติมมาแล้วก็มีเรื่องมีแรงได้เบต้าออยล์นี้ไปแล้วมันก็ลุกอาบน้ำแปรงฟันอะไรได้เลย โดยไม่มีอาการอะไรข้างเคียงเลยครับ
อืม
ก็อยากแนะนำให้คุณทุกท่านมาลองทานดูนะครับ
อืม
ว่ามันดีว่าอาหารเสริมตัวนี้มันดีจริงๆไม่ ได้มีอะไรแอบอ้างนะครับ
อืม
ลองครับเราต้องลองครับ ผมก็ลองผิดลองถูกไปเยอะครับ
อืม
ก่อนที่ผมจะมาเจอเบต้าออยล์เนี่ยหมอบอกผมเลือดแบบข้นมาก
อืม อืม
อาจจะถึงอาการถึงขั้น ฟอกไตก็เลือดเสียผมเยอะ
โอ้โห อือหือ
นะฮะก็มาจบนี่เบต้าออยล์เลยครับก็ช่วยผมได้เยอะเลย
โอ้โห
ก็อยากให้ทุกท่านลองดูลองดูนะครับ
โอ้ และนี่คือเสียงจากผู้ใช้จริงของเราโอ้โหผมฟังแล้วผมภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจกับพี่จริงๆนะครับถามเผื่อลูกค้าบางคนเขาอาจจะสงสัยอุ้ยพี่ทำไมราคาแพงจังชุด 1,500 2,000 ถ้าเป็นพี่ศิระพี่ศิระจะตอบว่าอะไรครับ
ผมบอกได้เลยมันไม่แพงหรอกกับคุณถ้าเกิดคุณกินยาแบบผม20 ปีผมว่ามันไม่แพงหรอกกินแล้วมันหายอ่ะกับกินแล้วมันไม่หายมันยื้อบรรเทาคุณไป10 ปี20 ปีเงี้ยคุณจะยังไงอ่ะ
โอ้โห โอ้โหดีมากๆและนี่คือเสียงจากพี่ศิระนะครับลูกค้าผู้ใช้จริงของเราน่าจะตอบข้อสงสัยให้กับลูกค้าที่ยังอาจจะกำลังสงสัยนะครับกำลังตัดสินใจ
นะฮะ
กำลังคิดอยู่นะครับผมเชื่อว่าคำพูดของพี่ศิระน่าจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่มาเป็นกระบอกเสียงที่เป็นคนใช้จริงๆนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ศิระมากๆเลยที่สละเวลานะครับให้กับบริษัทโฮปฟูให้กับลูกค้าหรือผู้ป่วยหลายๆคนที่อาจจะกำลังมีปัญหาสุขภาพแบบพี่ศิระอยู่นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่ศิระครับขอให้พี่ศิระสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและหากมีโอกาสนะครับแวะเวียนเข้ามาที่ออฟฟิศนะครับอยู่แถวๆรามคำแหงสามารถเดินทางเข้ามาได้เลยมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันยินดีต้อนรับพี่ศิระเสมอครับ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ศิระมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผม